สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแชร์สูตรน้ำผึ้งมะนาวโซดาและสูตรมะนาวโซดานะคะ สำหรับสูตรน้ำผึ้งมะนาวโซดานะคะ จะแปะสูตรไว้ให้ตามนี้เลยนะคะ ใครที่ชอบทานเมนูเพื่อสุขภาพนะคะ จดสูตรแล้วก็ทำตามกันได้เลยจ้า ไปดูขั้นตอนการทำสูตรน้ำผึ้งมะนาวโซดากันเลยค่ะ ก่อนอื่นจะเตรียมน้ำมะนาวสำหรับทั้งสองสูตรไว้เลยนะคะ มะนาวแต่ละลูกจะให้น้ำปริมาณน้ำที่แตกต่างกันไปนะคะ สำหรับสูตรน้ำผึ้งมะนาวโซดานะคะ จะใช้น้ำมะนาวอยู่ที่ 20 ml จากสูตรนะคะ ใครจะเพิ่มหรือลดปริมาณน้ำมะนาวนะคะ ได้ตามใจชอบเลยนะคะ แต่ว่าสำหรับเจนสูตรนี้คือกลมกล่อมแล้วนะคะ พอเตรียมน้ำมะนาวเสร็จแล้วนะคะ เรามาเริ่มทำสูตรแรกเลยค่ะ น้ำผึ้งมะนาวโซดา ใส่น้ำมะนาวลงไปค่ะ 20 ml จากนั้นตามด้วยน้ำผึ้งดอยคำนะคะ 40 ml น้ำผึ้งในแก้วนี่ก็คือจะเหยาะเกลือลงไปนิดนึงนะคะ ย้ำนะคะว่านิดนึงเดี๋ยวจะเค็ม แล้วก็ตามด้วยน้ำร้อนนะคะ หรือน้ำอุ่นก็ได้เพื่อละลายเกลือที่เราเหยาะลงไป ตามด้วยไซรัปน้ำเชื่อมของมิตรผลนะคะ 30 ml เสร็จแล้วคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ต่อไปสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือโซดานะคะ โซดาตรงนี้อย่าลืมแช่เย็นนะคะ แล้วโซดาแล้วแต่ใครจะสะดวกใช้ยี่ห้อไหนนะคะ ได้เลย เทโซดาลงไป 120 ml นะคะ คนส่วนผสมเบาๆนะคะ แล้วก็เติมน้ำแข็ง อย่าเพิ่งเติมเต็มแก้วนะคะ พอเติมน้ำแข็งเสร็จแล้วก็ใส่มะนาวแว่นที่เราหั่นเตรียมไว้นะคะ ตกแต่งแก้วเพื่อความสวยงาม แล้วก็ใส่น้ำแข็งให้เต็มแก้วนะคะ ตามด้วยน้ำโซดา ท็อปด้านบน เมนูน้ำของเราก็จะดูสวยงาม น่าทาน แล้วก็น่าถ่ายรูปด้วยนะคะ เสร็จแล้วปิดฝาพร้อมเสิร์ฟได้เลยจ้า เมนูน้ำผึ้งมะนาวโซดา ใครจะดูไว้เป็นแนวทางสร้างอาชีพหรือจะเอาไว้ทำทานที่บ้าน ก็สามารถนำสูตรนี้ไปใช้ได้เลยนะคะ บอกเลยว่าอร่อยและก็ลงตัวมาก เมนูต่อไปจะเป็นเมนูน้ำมะนาวโซดานะคะ สูตรแปะไว้ให้ตามนี้เลยจ้า น้ำมะนาวโซดาตรงนี้สูตรนี้นะคะ เราจะใช้ไซรัปน้ำเชื่อมของมิตรผลอยู่ที่ 80 ml นะคะ จากนั้นใส่น้ำมะนาวที่เราเตรียมไว้นะคะ ลงไปอยู่ที่ 30 ml ตามด้วยเกลือปลายช้อนชานะคะ ตรงนี้เราสามารถเติมน้ำร้อนหรือน้ำอุ่นเพื่อละลายเกลือได้นะคะ แล้วก็ทำการคนส่วนผสมให้เข้ากัน จากนั้นเติมโซดาลงไปนะคะ โซดาต้องแช่เย็นนะคะ เติมลงไป 120 ml ใส่น้ำแข็ง ใส่มะนาวแว่นที่เราหั่นเตรียมไว้ แล้วก็ใส่น้ำแข็งอีกทีให้เต็มแก้ว ตามด้วยท็อปหน้าด้วยน้ำโซดา แล้วก็ปิดฝา พร้อมเสิร์ฟได้เลยจ้า เมนูนี้ทำง่ายมากเลยนะคะ จะทำทานที่บ้านหรือว่า เอาสูตรไว้ทำขายได้เลย มีกำไรแน่นอน เหนือกว่ากำไรก็คืออร่อยค่ะ กลมกล่อมมาก สูตรนี้อยากให้ทุกคนเอาไปลองทำดูนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามหรือคอมเมนต์สูตรอื่นๆที่ทุกคนอยากจะให้เอามาแชร์กันนะคะ ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ท้ายคลิปมีคำนวณต้นทุนคร่าวๆนะคะ ของทั้งสองสูตรให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า ขอบคุณค่ะ